บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เรียนท่าน ประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่าน คณะกรรมการท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะนักวิชาการแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะนะที่ได้มาร่วมรับฟัง กิจกรรม ดีๆนะ ในวันนี้นะครับ วันนี้ เราอยู่ในวันที่ หนึ่งร้อย หกนะนับตั้งแต่เกิดสงครามมานะซึ่งเริ่มต้นในวันที่ เจ็ดตุลาคมนะในปีก่อน ตอนนี้ก็เกินร้อยวันไปแล้วนะอย่างท่านที่ท่านอาจารย์ประกรณ์ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมอยากจะ มา วิเคราะห์นะทบทวนว่าในรอบหนึ่งร้อยหกวันที่ผ่านมาเนี่ย ประเด็นที่เราจะ สังเกตได้เนี่ยนะหรือว่าที่เราเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ผมอยากจะสรุปเป็น สามเรื่องที่สุดนะในรอบ หนึ่งร้อยกว่าวันที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ ความขัดแย้งนะเนื่องมาจากสงครามนี้นะฮะ ที่สุด ประการที่หนึ่งฮะ เป็นที่สุดที่ ไม่เคยมีความสูญเสียต่อชีวิตผู้คนอันเนื่องมาจากสงคราม หนักเท่านี้มาก่อนนะนับตั้งแต่ในรอบสงครามโลกครั้งที่สองอันเกิดในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ ร้อยวัน นะ ไม่เคยมีเหตุการณ์ไหนที่ว่าการเข่นฆ่าเนี่ยมันจะมากมายเท่านี้มาก่อนนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นผ่านมานะฮะ สงครามอื่นมันมีไหมหลังจากนั้นมันมีฮะ แต่ว่าเป็นสงครามที่ว่าก็ทยอยกันเสียชีวิตในระยะเวลาที่ยาวยาวนานกว่านี้นะฮะ แต่ณเวลา นี้เนี่ยตัวเลขล่าสุด นะฮะ ชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตเนี่ย พุ่งเข้าไป สองหมื่นสี่พันหกร้อย ยี่สิบ คนเข้าไปแล้ว นะ ในจำนวนนี้ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ปากรบอกนะฮะว่าร้อยละเจ็ดสิบนั้นเนี่ยก็คือสตรีและเด็ก นะในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งนะ เกือบครึ่งหนึ่งนั้นเป็นเด็กนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่รวมกับที่ตัวเลขผู้บาดเจ็บสูญหายนะ หกหมื่นหนึ่งพัน คนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นที่สุดประการที่หนึ่งก็คือว่าไม่เคยมีความสูญเสียเสียหายบนหน้าแผ่นดินนี้เนี่ยหนักเท่านี้มาก่อน นะ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะ ในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามที่หนักหนาที่สุด นะ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบสาม ที่ผ่านมานะฮะ ความสูญเสียในวันนี้เนี่ย เป็นความสูญเสียที่ มากมายนะฮะ ตัวของกับผมเองผมก็มีเพื่อนนะเป็นคนปาเลสไตน์นะ เวลาเราจะ วิเคราะห์ สถานการณ์เนี่ยเราก็ต้องตามหาแหล่งข่าวใช่ไหมว่าคนในพื้นที่เขาเป็นว่ายังไงอยู่ยังไง เพื่อนของผมเนี่ยอยู่กาซานะ ไม่ได้อยู่ในเมืองเมืองหลักนะแต่ว่าอยู่ถัดออกไปนะ แต่ว่าพอเกิดสงครามเกิดขึ้นนะ ทางอิสราเอลบอกว่า นะให้หลบหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะฮะณเวลานั้นเขาก็เลยหนีพาลูกเมียจากบ้านหนีไปอยู่ที่ ที่กาซาซิตี้ อยู่แถวไหนไปอยู่แถวที่ทำการ ยู เอ็น มันจะมีองค์กร ยู เอ็น อยู่ที่กาซาซิตี้เพราะเขาเชื่อว่าที่ทำการ ยู เอ็น ใช่ไหมก็น่าจะเป็นที่ปลอดภัย นะ ปรากฏว่า หลังจากนั้นอิสราเอลก็ถล่มกาซาซิตี้อย่างย่อยยับแล้วก็ประกาศว่าชี้คำสั่งว่าให้ผู้คน กาซาเนี่ย หนีอีกให้ไปอยู่ทางตอนตอนใต้ นะฮะ ผมก็ถามเพื่อนว่าเป็นยังไงจะหนีไหม เพื่อนบอกว่า เขาไม่เชื่ออิสราเอล ใช่ไหมฮะ มันไม่มีที่ไหนปลอดภัยแล้วถ้างั้น เขาบอกว่าเขาเกิดมา ชีวิตนี้ก็มีชีวิตเดียว ใช่ไหมถ้าเขาหนีออกไปจากบ้านเขาตรงนี้อีกไปอยู่ประเทศอื่นเมืองอื่นเขาเชื่อว่าเขาจะไม่มีวันกลับมาได้กลับมา และก็ ชีวิตนี้ในเมื่อมีชีวิตเดียวเขาก็จะขออยู่ตรงนี้แหละจะเป็นยังไงก็วันเราวันเรานะฮะอยู่ที่พระองค์อัลเลาะห์ จะมอบหมายนะฮะ แล้วก็ เขาก็ หายการติดต่อไปนานเลย นะฮะหายการติดต่อไปนานผมกลัวว่าเขาจะเสียชีวิตนะก็ถามคนรอบข้างเขาพยายามหาคนใน เฟซบุ๊ก ที่ว่าเขาแท็กแท็กกันก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาอยู่ไหนนะฮะ กระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงเงียบหายนะยังติดต่อไม่ได้นะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจผมก็หวังว่า ยังคงจะมีชีวิตอยู่นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะก็ถือว่าเขาได้ ทำทำดีที่สุดแล้วนะแล้วก็ยึดมั่นนะเชื่อมั่นนะในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นั่นคือที่สุดประการที่หนึ่ง นะคือความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ที่สุดประการที่สองฮะ ก็คือเรายังไม่เคยเห็นการที่ผู้คนทั่วโลกนะ ให้การสนับสนุนปาเลสไตน์เท่าทุกวันนี้ มาก่อน เรายังไม่เคยเห็นความเข้าใจที่มีต่อเหตุการณ์ปาเลสไตน์มากถึงทุกวันนี้มาก่อน นะฮะ ในเมืองหลักๆทั่วโลกมีการประท้วงคนเป็นแสนแสนคนอย่างที่อาจารย์อาจารย์ประกรณ์เล่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมก็ได้มีโอกาสไปประท้วงนะที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกา ก็คือ กดดันให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะให้มีการหยุดยิง ceasefire นะ แม้ว่าจำนวนผู้ประท้วงในประเทศไทยนั้นอาจจะก็น้อยน้อยกว่าต่างประเทศเขาเยอะก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะ แต่ในหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยฮะ ปรากฏว่า ประมาณห้าสิบคนเนี่ยเป็นคนต่างชาติ เป็นฝรั่งเป็นเกาหลีก็มีญี่ปุ่นก็มี ใช่ไหมฮะ ซึ่ง ผู้ผู้จัดเนี่ยก็คือ พี เอส ซี ไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยว่ามันจะมีคนต่างชาติแล้วก็คนต่างศาสนิกเนี่ยจะมาร่วมด้วยนึกว่าจะมีแต่ พี่น้องมุสลิมเรานะซึ่งก็เป็นก็เรียกว่าเป็นหน้าที่ของมุสลิมเลยในในเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่กลายเป็นว่าจำนวนมากนั้นเป็นคนต่างชาติที่เขาพอเขารู้ข่าวว่าจะมีการประท้วงเรื่องปาเลสไตน์เนี่ยเขารีบมาโดยทันที นะเพราะเขาเห็นนะความอาธรรมที่มันเกิดขึ้นนะในจำนวนนี้มีคนอเมริกันอยู่ด้วย นะประมาณ สามสี่ คนชูป้าย บอกว่าอย่าเอาภาษีของฉันเนี่ยไปฆ่าเด็ก นะเป็นคนอเมริกันเองชูป้ายชูป้ายนะอย่าเอาภาษีของฉันไปฆ่าเด็ก ในจำนวนนี้มี คน แอฟริกาใต้นะตอนนี้ถือว่าเป็นเป็นชาติที่ว่าผู้คนให้การ ยอมรับมากเป็นผู้หญิงนะเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะ เป็นฝรั่งผิวขาวแอฟริกาใต้ไม่ใช่มุสลิมนะ ก็มาพูดนะปราศัยนะในเรื่องปาเลสไตน์นะพูดถึงสาเหตุที่แอฟริกาใต้ไม่สามารถที่จะทนต่อเหตุการณ์เหล่านี้ได้นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า มันยังไม่มี ครั้งไหนเนี่ยที่ว่าการสนับสนุนของผู้คนอย่างหลากหลายต่อเรื่องกรณีปาเลสไตน์นั้นเนี่ยมันจะ มากมายเท่านี้มาก่อนความรู้ความเข้าใจต่อเรื่องปาเลสไตน์นั้นเนี่ยจะ มากมายเป็นที่ต้องการรู้ของผู้คนเนี่ยมากมายเท่านี้มาก่อนเกิดความรู้ความเข้าใจ มากมายเท่านี้มาก่อนนะ แล้วก็เรื่องของปาเลสไตน์เนี่ยนะก่อนหน้านี้เนี่ย มันพยายามเขาเรียกว่าถูกลดคุณค่า devalue ถูกลดคุณค่าให้เป็นเรื่องของของแขกของมุสลิมใช่ไหม เรื่องของมุสลิมนะใช่ไหม แต่ตอนนี้ลองดูผู้ประท้วงสิฮะไม่ว่าจะลอนดอนหรือไม่ว่าจะนิวยอร์กนะหรือว่าสัปดาห์ก่อน กรุงเทพเองก็ตาม คนจำนวนมากไม่ใช่ฮะ ก็เป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเป็นคนทั่วไปเพราะอะไรล่ะเพราะว่าหัวข้อวันนี้แหละฮะ มันคือวาระของมนุษยชาติมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อมนุษยชาติ และเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของมนุษยชาติ โดยไม่ได้แบ่งแยกว่าต้องนับถือศาสนาไหนถึงจะออกมาพูดคุยสนับสนุนช่วยกันในเรื่องนี้ นะฮะ แล้วก็ประการที่สามของที่สุดนะฮะ ก็คืออิสราเอลเองนะไม่เคยเสียหายหนักเท่านี้มาก่อนนับตั้งแต่ก่อตั้ง ประเทศอิสราเอลมานะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ปีที่ผ่านมา อิสราเอลไม่เคยเสียหายหนักเท่านี้มาก่อน อิสราเอลประมาทนะว่าทำสงครามมากี่ครั้งชนะทุกครั้งใช่ไหมสงครามหนึ่งเก้าสี่แปดสงครามหนึ่งเก้าหกเจ็ดสงครามหนึ่งเก้าเจ็ดสามชนะอย่างง่ายดายชนะชาติอาหรับเหล่านั้นอย่างง่ายดาย แต่ ถึงทุกวันนี้เนี่ยร้อยกว่าวันแล้วเนี่ยนะฮะ อิสราเอลนั้นเนี่ยกำลังงงนะต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะ คนปาเลสไตน์ นะไม่สามารถที่จะ ทำอย่างที่พวกเขาต้องการได้นะไม่สามารถที่จะเอาชนะกลุ่ม ฮามาสได้ นะ ข้อสังเกตประการหนึ่งก็คือว่า ยุทธวิธีในการรบเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะอิสราเอลอาจจะ ถนัดในตำรับตำราที่เรียนในโรงเรียนเสนาธิการเรื่องของการรบในรูปแบบ หมายความว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีกองทัพรถถัง เครื่องบินจรวดเครื่องบินรบใช่ไหมฮะแล้วมาสู้กัน ซึ่งถ้าสู้กันอย่างนี้เนี่ยคนที่มีอาวุธมากกว่าก็ได้เปรียบนะ ทันสมัยกว่าก็ได้เปรียบนะดังนั้นสงครามหนึ่งเก้าหกเจ็ดอาหรับแพ้หมดเลยวันนั้น ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้มันเป็นการรบนอกแบบเป็นการสู้ระหว่างกองทัพที่อาวุธครบมือกับนะอีกกลุ่มคนหนึ่งที่เขาใช้วิธีนะการรบ นะแบบโจมตี hit and run นะ อยู่ในที่ที่ว่าไม่มีใครเห็นนะคนทหารอิสราเอลบอกว่ากำลังรบกับผีทุกวันนี้ เพราะไม่เห็นไม่รู้มาจากไหนอยู่ๆก็ยิงมาอีกแล้วอยู่ๆก็ยิงมาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญฮะ เยาวชนเมื่ออินติฟาดาครั้งที่สองในเวลานั้นเนี่ยเราเห็นภาพปาเลสไตน์คนปาเลสไตน์เวลาต่อสู้สู้ด้วยมือเปล่าในเวลานั้น ก้อนหินบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ทุกวันนี้เราเห็นอาวุธพัฒนาไปเขาเริ่มที่จะมีขีปนาวุธมีอะไรก็แล้วแต่นะในการที่จะ ป้องกันตนเองในการที่จะปกป้องตนเองนะ ดังนั้นประการที่สามเลยก็คือว่านะฮะ อิสราเอลไม่เคยบาดเจ็บ นะหรือว่าเสียหายเนี่ยหนักหนา เท่านี้มาก่อนแต่ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากจะเชียร์สนับสนุนให้มันสงครามให้มันมีแพ้ไม่ใช่ต้องการให้มันจบลงนะแต่นั่นคือสิ่งปรากฏการณ์ที่ว่าผมนั้นได้สังเกตเห็นนะ แล้วก็สิ่งที่จะมองประการต่อไปนะครับก็คือว่าณถึงทุกวันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งร้อยหกเนี่ยนะเราเริ่มที่จะเห็นว่าอิสราเอลนั้นเริ่มที่จะโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก่อนหน้านี้ประชาชน หลายๆคนนะคนไทยเองก็ตามนะช่วงแรกๆที่มีเหตุการณ์วันที่เจ็ดเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะก็บอกว่า อิสราเอลโดนกระทำก่อนใช่ไหมก็ตอบอิสราเอลก็ตอบตอบโต้กลับใช่ไหมทั่วโลกเข้าใจอย่างนั้นแต่พอผ่านไปสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ ผู้คน ถอนการสนับสนุนจากอิสราเอล เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าสิ่งที่อิสราเอลตอบโต้กลับไปนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผู้คนรับไม่ได้ เป็นการสังหารเด็กอย่างเจตนาตั้งใจนะฝรั่งก็ถือป้ายว่าหยุดฆ่าเด็กนะ ถือป้ายกันทั่วโลกให้หยุดฆ่าเด็กนะ ดังนั้นในอิสราเอลกำลังสูญเสียความชอบธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนะจากสงครามนี้นะ การที่ทางแอฟริกาใต้เนี่ยยื่นฟ้องไปยังอิสราเอลนะ ผมก็นั่งฟังอยู่ทั้งในเวลาฝ่ายแอฟริกาแอฟริกาใต้ขึ้นพูดแล้วก็ในฝ่ายอิสราเอลขึ้นพูด ปรากฏว่าเวลาอิสราเอลขึ้นพูดเนี่ยไม่มีอะไรนอกจากคำเดียวฮะบอกว่าปกป้องตนเอง แล้วมันฟังไม่ขึ้น ใช่ไหมฮะเพราะตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองได้ไหมมีฮะมีเป็นสิทธิ์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดโดยธรรมชาติของมนุษย์ด้วยซ้ำแล้วก็ของรัฐด้วย มีสิทธิ์ปกป้องตนเองแต่ว่านะด้วย ความเหมาะสม ด้วยความเหมาะสม นะ ด้วยความเหมาะสมแล้วก็เจตนาของกฎหมายระหว่างประเทศคืออะไรฮะ ต้องการให้เป็นเพียงแค่การ ปกป้องเพื่อ หยุดยั้งนะไม่ใช่การล้างแค้น แต่ทุกวันนี้ที่เราเห็นมันคืออะไรฮะคือการพยายามล้างแค้น ล้างแค้นอะไรอ่ะ ล้างแค้นโดยสังหารผู้บริสุทธิ์นั้นให้จำนวนมากที่สุดเท่าที่ทำได้ นะแต่ว่าในทางการทหารเขาล้มเหลวหมดเลยนะแต่ในเรื่องของ จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวนมันมากมายนั่นคือความสำเร็จที่เขาคิดว่ามันสำเร็จแต่ว่าที่แท้จริงมันไม่มีอะไรนะมากไปกว่าการที่ผู้คน บริสุทธิ์นั้นเนี่ยจะจะเสียชีวิต นะ นั่นคือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นนะใน อิสราเอลแล้วก็ ใน คำแถลงนะที่ศาลโลกเนี่ยอิสราเอลบอกว่า เป็นการป้องกันตัวนะเป็นการป้องกันตัวจากเหตุที่โจมตีก่อนแล้วผู้คนทั้งโลกนั่งฟังเนี่ย ก็เข้าใจร่วมกันว่านะอิสราเอลนั้นกำลัง กำลังแก้ต่างที่มันฟังไม่ขึ้นอย่างที่บอกว่ามันเกินกว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเกินกว่าเหตุหรือว่ากว่าที่กฎหมายระหว่างประเทศนั้นจะรับได้นะ คาดว่าภายในเดือนกุมภานี้เนี่ยคงจะมีนะคำ คำคำสั่งคำตัดสินเนี่ยของศาลโลกนั้นออกมา แต่ไม่ต้องห่วงฮะเนทันยาฮูพูดดักไว้แล้ว ตัดสินก็ตัดสินไปผมไม่ฟัง ถามว่าในโลกนี้มันควรจะมีผู้นำเช่นนี้เนี่ยอยู่ในโลกหรือเปล่านี่คือตัวปัญหา นี่คือตัวปัญหาทุกวันนี้สหรัฐอเมริกาปวดหัวมากนะกับอิสราเอลนะสหรัฐอเมริกาพอเห็นว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่สำเร็จในสงครามเริ่มถอยนะเวลานี้ สหรัฐอเมริกาพูดว่า ไอ้แผนการที่จะยึดครองกาซาโดยถาวรเนี่ยไม่เอานะห้ามทำนะแล้วก็ จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ต้อง two state solution นะนี่ท่านยูก็พูดอีกนะ ไม่ยอมรับเด็ดขาด post war ที่เป็น two state solution หรือว่าการที่จะให้มีรัฐปาเลสไตน์นั้นเนี่ยเป็นรัฐเอกราชขึ้นมานั้นคือสิ่งที่เขาไม่อาจจะจะยอมรับได้นะ เดี๋ยวท่านอาจารย์สรวุฒิคงพูดอธิบายกระจ่างอีกครั้งว่าเหตุการณ์ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สังหารหมู่ในวันนี้เนี่ยมัน กระทบกระเทือนต่อผู้คนทั้งโลกนั้นอย่างไรนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยคนที่เสียชีวิตอาจจะเป็นชาวปาเลสไตน์แต่ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นกับคนทั้งโลกถ้าเรายังยอมให้เหตุการณ์เช่นนี้มันเกิดขึ้นใน ในกาซาเนี่ย หลังจากนี้มันจะเกิดที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะเรื่องของทางสถานทูตอิสราเอลได้ทำเรื่องที่ น่าเกลียดมากๆนะก็คือการที่เอาป้ายไปประชาสัมพันธ์ป้าย พี อาร์ ไปติดหลังรถตุ๊กๆร้อยกว่าคัน แล้วให้ปล่อยให้วิ่งทั่วกรุงเทพบอกว่าให้ปล่อยตัวประกันเป็นภาพของชาวอิสราเอลใช่ไหมฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เสียมารยาทมากๆถ้าเรื่องนี้มันคนที่ทำเป็นแค่เอกชนฮะนักธุรกิจชาวยิว จะไม่มีใครว่าอะไร ใช่ไหมฮะแต่ว่าคนที่ทำมันคือทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย นะฮะ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับนักข่าวที่หน้าสถานทูตอเมริกันเขาตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องอย่างนี้ในกรุงเทพได้อย่างไร หมายความว่ารัฐบาลปล่อยให้เกิดเรื่องอย่างนี้ในกรุงเทพได้อย่างไรมันเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยแล้วก็เป็นการพยายามชักจูงชักชวนไทยให้เข้าไปสู่คู่ขัดแย้งประเทศไทยต้องการวางตัวเป็นเป็นกลางในสงครามครั้งนี้แต่ว่าอิสราเอลทำมาตลอดนะทั้งที่เอาภาพคนไทยจะตายเนี่ยขึ้นไปที่เวที ยู เอ็น ทำมาทุกอย่างเพื่อจะลากไทยให้ไปสู่คู่ขัดแย้ง แต่แต่ว่าประเทศไทยนะ หลังจากนั้นหลังจากมีกระแสเรียกร้องออกไปมากมายทางรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็ออกมาพูดเมื่อ สองสาม วันก่อนนะท่านพูด หนักมาก นะแล้วก็อิสราเอลเนี่ยตกใจในสิ่งที่ท่านพูด ท่านบอกว่า ประเทศไทยไม่เห็นด้วยกับการกระทำของอิสราเอลและท่านก็พูดว่าที่ผ่านมาอิสราเอลทำอะไรนั้นเนี่ย ไม่เคยบอกเราสักคำ แสดงว่าที่ผ่านมาทำมาหลายรอบแล้วแต่ว่ารอบนี้ทนไม่ไหวจริงๆฮะ ท่านก็เลยต้องพูดอย่างนี้นะแล้วก็เราก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ Impact นั้น จะเป็นยังไงนะ อย่างไรก็ตามผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราทุกคนนะทั้งคนมุสลิมทั้งคนพุทธนะคนต่างศาสนิกทุกคนเราทำในวันนี้คือวาระของมนุษยชาติเราทำในวันนี้เนี่ยเพื่อ หยุดยั้งการเข่นฆ่าครั้งนี้ให้มันจบลงนะ มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องพูดคุยเรื่องนี้อย่าหยุดพูดคุยนะฮะ stop talking นะฮะ Don't stop talking about Palestine นั่นคือวาระที่ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามสามารถทำได้นะวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
คำถาม
อ๋อครับผม ผมต้องขอมับด้วย รบกวนช่วยยกมือถามด้วยเนี่ยผมอาจจะท่านอาจจะรีบเขียน <laughs> ครับ
ถามประมาณว่าอ่าผู้นำฮามาสไปเสพสุขไม่มาช่วยอะไรเงี้ยไม่มาช่วยเหลือ
ครับ
ช่วย
คำถามว่าผู้นำฮามาสเนี่ยไป เสพสุขนะไม่ ไม่มาช่วยเหลือนะ นะ ผู้นำฮามาสที่ผ่านมาไม่ว่าใครก็ตามตั้งแต่รันตีซี่นะหรือว่า เชคอัมมัดยาซีนนะคอลิดมิชอานนะฮะ ทุกคนที่ผ่านมา คือผู้ที่ ต้องจบชีวิต จากการสังหารของอิสราเอลแทบทั้งสิ้น ผู้นำฮามาสคนนี้ที่ว่าผู้คน บอกว่าท่านไปเสพสุขอยู่ต่างประเทศนั้น ครอบครัวท่านทุกคนตายจากเหตุการณ์นี้นะ นะ นั่นคือข่าวที่คนพยายามปล่อยออกมานะ เพื่อมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นข่าวสงครามเป็น information warfare นะเพื่อที่จะทำให้ กวนน้ำให้มันขุ่นแล้วก็ ทำให้ลดการสนับสนุนต่อชาวปาเลสไตน์ ซึ่งถ้าหากว่า คำคำกล่าวนี้เนี่ย เป็นจริงนะเราจะไม่เห็นการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์มากมายเท่าอย่างเช่น ทุกวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนนะต่างทำนะ เพื่อหน้าที่ของตัวเองทำเพื่อพี่น้องนะชาวปาเลสไตน์แล้วก็ทุกวันนี้นะเราทำเพื่อมวลมนุษยชาตินะโดยไม่ได้เลือกสังกัดศาสนาใดแต่เป็นเรื่องของมนุษยธรรมขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ